สวัสดีครับพบกับ My Sangka เปิดประวัติคนดังอีกแล้วครับท่านในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดประวัติเจ้าหญิงแห่งวงการยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เธอมียอดผู้ติดตามเป็นอันดับ2ของเมืองไทยและในอนาคตไม่แน่นะครับเธออาจจะมาเป็นอันดับ1ของเมืองไทยก็เป็นไปได้นะครับเธอเป็นใครมาจากไหนและก้าวมาสู่จุดนี้ได้อย่างไรพร้อมทั้งอัปเดตผลงานและเรื่องราวต่างๆรวมทั้งการติดตามณปัจจุบันของเธอด้วยนะครับขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เธอชื่อณัฐธิชานามวงศ์เธอเคยมีนามสกุลเดิมว่าแซ่จังมีชื่อเล่นว่าเก๋หรือที่หลายๆคนรู้จักในนามของเก๋ไก๋สไลเดอร์เธอเกิดที่เขตสายไหมกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 5 กันยายน พ.ศ. 2539 ปัจจุบันเธออายุได้ 26 ปีเธอเป็นลูกของคุณแม่นพวรรณโอเมอร์ ส่วนเรื่องการศึกษาเธอเรียนชั้นมัธยมศึกษาที่ฤทธยวนาลัยหลังจากจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมเธอได้ไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพในคณะนิเทศศาสตร์และเส้นทางการเดินเข้าสู่ความเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการยูทูบเบอร์ก็เกิดขึ้นจากจุดนี้นี่เอง เธอเริ่มทำคอนเทนต์ลงช่อง YouTube ของเธอช่วงที่เธออยู่ชั้นปีที่ 2 คลิปแรกที่เธอทำคือการ cover เพลง คนที่ร่วมทำคลิปกับเธอนั่นก็คือสไปเป็นคนเล่นดนตรีให้เธอร้อง เธอลงคลิปแรกไปเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2016 ชื่อคลิปว่าอ้าวผ่านมาแล้ว 6 ปีจนปัจจุบันณวันที่ 21 พฤศจิกายน 2565 มียอดผู้เข้าชมทั้งหมด 14,300,000 ครั้ง หลังจากนั้นมาเธอก็ทำคอนเทนต์ตามสไตล์ของเธอมาโดยตลอด โดยมีสไปคอยช่วยเหลือคลิปของเธอได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้ชมแต่ละคลิปเริ่มมากขึ้นมากขึ้น หลังจากนั้นประมาณ 3 เดือน เธอมีคลิปที่ปังมากๆ นั่นก็คือเก๋ไก๋เก็บสตรอเบอรี่ซึ่งคลิปนี้ได้แพร่กระจายอยู่ในโลกโซเชียลมากมาย มีหลายคนนำไปทำเลียนแบบ เธอปล่อยคลิปในวันที่ 6 ธันวาคม 2016 ณ ปัจจุบันนี้มียอดผู้เข้าชมทั้งหมด 51,250,000 ครั้ง และนี่ก็ทำให้เธอยิ่งเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นมาและยังมีคลิปอีกหลายคลิปและหลายคอนเทนต์ที่ปังมากๆ เช่นปลดหนี้ให้แม่ช่วยเหลือผู้อื่นรวมทั้งอีกหลายๆคลิปที่มียอดผู้เข้าชมหลัก10 ล้าน ด้วยความสามารถของเธอและสไปที่ร่วมพัฒนาช่องมาในระยะเวลา 4 ปี จนมีผู้ติดตามมากกว่า 10 ล้านคน และในวันที่ต้องแยกกันทำงานของทั้งสองคนก็มาถึง เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2020 สไปได้ออกมาขอลาออกจากเก๋ไก๋สไลเดอร์ เพื่อจะไปทำตามความฝันของตัวเองนั่นก็คือไปเปิดช่องใหม่การให้เฮงโนหนึ่งแต่ถึงอย่างไรก็ตามทั้งสองคนก็ยังทำงานร่วมกันอยู่บ้างในบางครั้งและบางคลิป เธอได้ทำคลิปออกมาชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ณปัจจุบันนี้มีผู้เข้าชมทั้งหมด 8,400,000 ครั้ง ส่วนในเรื่องความรักของเธอ เธอมีความรักกับสไปที่ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่เริ่มต้น เธอรักกันอยู่ประมาณ 7 ปี หลังจากที่สไปออกไปทำช่องของตัวเองคือ SPD การให้เฮงโนหนึ่งหลังจากนั้นประมาณ 1 ปี ทั้งสองก็ต้องแยกทางกันจริงๆ โดยแต่ละฝ่ายได้ทำคลิปออกมาคนละคลิปสไปทำคลิปเก็บรูปคู่ไว้ในความทรงจำ 7 ปี เก๋ไก๋สไลเดอร์ทำคลิปเก๋ไก๋ reaction คลิปไปช่อง SPD ผู้ให้โนหนึ่งตลอดกาลเธอออกคลิปในวันที่ 26 มิถุนายน 2021 จึงทำให้หลายๆ คนรู้ว่าทั้งสองคนได้แยกทางกันจริงๆ แต่ส่วนจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนั้น ขอให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาทั้งสองคนจะดีกว่านะครับส่วนในเรื่องผลงานที่นอกเหนือจากการทำช่องลง YouTube จากข้อมูลที่มีอยู่นะครับในปีพ.ศ. 2558 เธอเล่นละครโทรทัศน์เรื่องฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่น 3 เธอรับบทเป็นจ๋าหรือจริยามหาวัน และในปีเดียวกัน เธอเล่นอีกหนึ่งเรื่องคือรุ่นพี่ เธอรับบทเป็นใจแอนเธอยังมีเล่นหนังสั้นให้กับ channel อื่นอีกด้วยในปีพ.ศ. 2560 เธอแสดงรักสุดโคนโดนสุดใจของ GMMTV Official ผ่านไปแล้ว 5 ปี มีผู้เข้าชมทั้งหมด 2,430,000 ครั้ง และในปีพ.ศ. 2561 เธอแสดงเรื่อง Password เธอแสดงเป็นเมลอนของช่อง ETDA Channel ผ่านไปแล้ว 4 ปี มีผู้เข้าชมทั้งหมด 3,300,000 ครั้ง และในปี 2565 เธอยังมีผลงานภาพยนตร์ออกมาอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือบั้งไฟสไลเดอร์ส่วน MV เพลงที่เธอเล่นที่ไม่ได้อยู่ในช่องของเธอ มีเพลงยังไงดีของโปเตโต้ผ่านไปแล้ว 2 ปี มียอดผู้เข้าชมทั้งหมด 6,800,000 ครั้ง และรักไม่พอเดอะไดผ่านไปแล้ว 4 ปี มียอดผู้เข้าชมทั้งหมด 20 ล้านครั้ง ส่วนในช่องทางการติดตามณปัจจุบันของเธอ เธอมี Facebook ที่ชื่อว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์ Channel มีผู้ติดตามอยู่ 3,500,000 คนในส่วนของ Instagram มีชื่อว่าเก๋ไก๋ _NTCS มีผู้ติดตามทั้งหมด 4,700,000 คน และช่องทางสุดท้ายที่ทำให้เธอมีชื่อเสียงและคนติดตามมากมายนั่นก็คือ ช่องทางทาง YouTube ที่มีชื่อว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์ มีผู้ติดตามทั้งหมด 12,200,000 คน มีผู้เข้าชมทั้งหมด 333 ล้านครั้ง และมีวิดีโอรวมทั้งหมด 410 คลิป ในขณะนี้เธอเป็นอันดับ 2 ของเมืองไทยที่รองจากซีบิงและมียอดห่างจากซีบิงเพียงแค่ 600,000 คนเท่านั้น และนี่คือประวัติคร่าวๆของเก๋ไก๋สไลเดอร์ที่พอจะรวบรวมหามาได้นะครับ หากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมแจ้งเพิ่มมาได้ใต้คลิปนี้นะครับ และขอขอบคุณข้อมูลในทุกๆช่องทาง และขอขอบคุณเก๋ไก๋สไลเดอร์ด้วยนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขออวยพรให้น้องเก๋ไก๋นับแต่นี้ไปจงประสบแต่ความสุขความสมหวังในทุกๆเรื่อง ขอให้มีแต่คนรักและจริงใจทำการสิ่งใดจงประสบแต่ความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆเรื่องนะครับ ถ้าพบคนที่รักขอให้รักเธอไปตลอดจนแก่จนเฒ่านะครับ และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ